ช่อง Marrygirlsbigshot นะคะ วันนี้เราจะมาแชร์มุมมองแผนของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ หรือว่าเป็นวันลอยกระทงนั่นเอง วันนี้พี่ๆมีแผนจะไปลอยกระทงที่ไหนไหม สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Marrygirlsbigshot นะคะ วันนี้เราจะมาแชร์มุมมองแผนของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ หรือว่าเป็นวันลอยกระทงนั่นเอง วันนี้พี่ๆมีแผนจะไปลอยกระทงที่ไหนไหม โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เมย์จะมาแชร์มุมมองแล้วก็พาทุกคนมาตีแผน อันเนี้ยเป็นแผนของเมื่อวานเนาะ แล้วก็ ก็เมื่อวานเมย์แทบจะไม่ค่อยได้เข้าออเดอร์เลยนะคะ แต่ว่าก็มี pending buy เอ่อ limit buy ที่ ที่ ที่ตั้งไปแล้วก็เป็น pending order sell นะคะ มันอยู่ที่ เอ่อ และไอ้ drop เป็ด drop ตรงนี้พอดีเนาะ เมย์ก็เลยเข้าไปนะคะ เดี๋ยวขอลบออเดอร์ฝั่ง buy และฝั่ง sell ของเมื่อวานเนาะ เดี๋ยววันนี้เมย์จะพามาตีแผนนะคะว่า โอเค เมย์มองยังไง ตอนนี้เมย์ตี channel เป็น channel downtrend ลงมาใช่ไหม แต่ตอนนี้น้องอะเกิดติด เกิดติด เอ่อ ตัวของ channel เนาะ แล้วก็ยังไม่ได้มีการ break ขึ้นไป คือถ้ามีการ break ขึ้นไปมุมมองฝั่ง buy ของเราอะ มันจะแบบ มันจะค่อนข้างได้เปรียบ แต่ว่าเมื่อไม่มีการ break มันก็สามารถที่จะมีโอกาสย่อได้นะคะ โซนในการย่อ buy ละกัน แต่มันถ้ามันยังไม่ได้ทะลุ channel อ่ะ มันมีโอกาสที่จะแค่ทำ higher low high ที่ต่ำกว่า high เดิม ใช่ไหม เอช แอล อ่ะ อืม high ที่ต่ำกว่า high เดิม แล้วก็ลงไปทำ lower low ใหม่นะคะ ก็เป็นไปได้แบบเป็น downtrend ลงมา วุบวุบวุบอย่างเงี้ย โซนที่ให้มีความน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวก่อน ขอย้าย time frame แป๊บนึงอืม ตรงเนี้ยมีความน่าสนใจ เดี๋ยวเมย์ขอย่อย เพราะมันเหมือนเป็น fair value gap ด้วย แล้วก็เป็นตรงแบบ rally base แต่มันก็ไม่ได้อยู่ตรง base เดี๋ยวขอดูก่อน อ่า แต่มันจะมีแท่งหนึ่งมันจะเป็นเหมือน base ก่อนที่จะพุ่งแรงออกไปส่ง break of structure แท่งนี้ อยู่ช่วงราคาประมาณ สี่สิบห้า ถึง ถึง สี่สิบแปด ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เมย์จะให้โซนไว้ ให้โซนตรงแท่งแดงนี้ ประมาณ สามร้อย จุดนะคะ กรอบนี้ เป็น fair value gap ด้วย แล้วก็เป็นเบส มีเบสก่อนที่จะส่งพุ่งแรงพุ่งไกลนะคะ นี่ แล้วก็อยู่ใกล้กับ order block ถือว่าครบก็ได้ได้เลยนะคะ อันนี้โซน buy นะ เดี๋ยวก่อน buy โซน สอง ห้า สี่ห้า ถึง สอง ห้า สี่แปด ก็อันนี้คือ ขอเปลี่ยนสีได้ไหม อืม อันนี้ยังดูดี <coughs> โซน sell เอ่อ ถ้าขึ้นมา retest อีกรอบแล้วไม่ผ่านอะโซนบริเวณแดงๆนี้ก็สามารถที่จะ sell ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็น for เหมือน feel แบบ follow แล้วก็ sell ลงไปเฉยๆ แต่ว่าถ้าเป็นโซนที่อยากจะ sell แบบในวันนี้ อยู่บริเวณนี้ ขอลาก ชอบแท่งนี้อะ ชอบแท่งเขียวตัวนี้ อืม ขอ ขอดูใน time frame ประมาณ สามร้อย จุดละกันเนาะ โซน sell เราประมาณ แปดสองถึงแปดห้า โซน โซนที่เมย์ให้เป็นโซน sell อย่างเงี้ย มันจะเป็นโซนที่สามารถตั้ง pending ได้นะทุกคน แต่ว่าโซนไหนที่ อย่างเช่นโซนที่มันไม่ได้ ที่เมย์อะทำเป็นสีเฉยๆ แล้วไม่ได้เขียนว่าโซนอะไรเงี้ย มันจะเป็นโซนที่เราต้องเฝ้ากราฟ ต้องเฝ้าแบบเหมือน pending order กดเอง แต่โซนไหนที่เมย์ให้เป็นโซนไว้เลย เราสามารถตั้ง limit ทิ้งไว้ได้นะ แล้วก็ เอส แอล ความเสี่ยง ที พี แบบตามระบบได้เลย แปดสองใช่ปะ อ่า ประมาณนี้ โอเค ทำไมเมย์ถึงแบบ เออ มีคนหนึ่งถามว่าเวลาเมย์ส่งโซนให้อ่ะ แล้วเขาจะ เขาแบบมันสมมติว่ามันแบบมีช่องว่างระหว่างโซนอะประมาณสามร้อยจุด แล้วเขาจะเข้ายังไงอย่างงี้ใช่ปะ คือเมย์อาจจะตั้งไว้เลยแบบแปดสอง แปดสาม เอ้ย แปดสอง แปดสาม แล้วก็แปดห้า แบบโซนนึงอะเมย์จะตั้งออเดอร์ประมาณสาม สามไม้ต่อ ต่อแผนหนึ่ง ซึ่งแบบสมมติว่าเมย์ออกหลอตได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมทุกคน เมย์ก็จะออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม อะไรประมาณเนี้ย แต่ แต่ถ้าเฉลี่ยก็จะ ศูนย์จุดศูนย์สาม สามไม้ ก็ตั้งไว้เลย แล้วก็ เอส แอล ตามระบบ อืม เพราะว่าทำไมถึงตั้งเป็นตาข่ายรู้ไหมทุกคน บางทีอะโซนเรามันสามร้อยจุด บางทีมันเกี่ยวแค่ไม้เดียว แล้วแบบบางทีถ้าเราตั้งแค่ไม้เดียว มันมีโอกาสที่จะไม่ได้ของเหมือนกัน แต่ถ้าใครแบบที่หลอต เอ้ย ที่พอร์ตไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็แบบ อ่า ออกได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไม้เดียวอย่างเงี้ย เมย์คิดว่าอาจจะต้องเฝ้ากราฟนิดนึง อาจจะแบบ อืม pending แบบ limit ไว้แบบไม่น่าจะปลอดภัย เพราะว่าหนึ่งอ่ะมันมีเสี่ยง เสี่ยงที่เราจะไม่ได้ออเดอร์ด้วย มี เอฟ วี จี ตรงนี้ <coughs> มันเห็นแค่นี้มันสี่ร้อยจุดเลยเหรอ อ่า ประมาณ เก้าเก้าถึงศูนย์สองแล้วกันเนาะ เซลล์อีกโซนหนึ่งของเรา เมื่อวานเมย์ก็ได้ไม้บายจาก จากโซนบายของเมย์ เป็นออเดอร์ลิมิตไว้ เมื่อกี้เมย์ได้ไปดูฝั่งขวามือแล้วนะคะ ก็ได้โซน buy อีกโซนหนึ่ง ถ้าเกิดโซนนี้ทะลุ อยู่ที่สองห้าสอง สองห้าถึงสองห้าสองเก้า โอเคนะคะ แต่ว่าโซนเนี้ยมันอาจจะ sell ได้นะทุกคน แต่ว่าอาจจะรอแบบอะไร confirm เนาะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะคะ แต่ว่าโซนที่ไม่ให้เป็นโซนเนี่ย สามารถตั้ง pending order เอ้ย ตั้ง limit ไว้ได้นะคะ อืม เดี๋ยวเมย์ขอแคป ขออนุญาตแคปแผนส่งให้พี่ๆใน community ก่อนนะ ก็ใครที่อยู่ใน community ที่เมย์ดูแลอยู่นะคะ ก็จะมีแผนโซนให้ทุกวันเนาะ แล้วก็บางทีก็จะมีเป็นสัญญาณหน้างานแบบว่า อย่างเช่นให้โซนทิ้งไว้ แต่เราไม่ได้ให้เป็น limit ไว้เนาะ แล้วแบบมันมีมันมีโอกาสทางที่จะได้ออเดอร์ แล้วก็มีโอกาสที่ออเดอร์จะโซนนั้นจะแหก แต่พอแบบอยู่ในกลุ่มเนี่ย ก็จะมีทั้งเมย์มีทั้งโค้ชหลาย ๆ ท่านเนาะ คอยดูว่าโซนเนี้ยมันสามารถที่จะเข้าได้ไหม แล้วก็ถ้ามันเข้าได้เนี่ย ก็จะให้เป็นตัวสัญญาณเข้ามาในใน commu แทนนะคะ แต่ถ้าเข้าไม่ได้ก็อาจจะแบบ เออ อาจจะแบบต้องรอดู ถ้าเข้าไม่ได้จริงๆก็อาจจะไม่ได้มีสัญญาณให้ เพราะว่ามันก็เสี่ยง อืม ก็มุมมองแผนวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ยังเน้นให้หาจุด sell ที่สวยๆอยู่ดีนะทุกคน แต่ว่าถ้ามัน break channel ออกไปแบบเป็น imbalance นะ เราสามารถหา channel แถวๆนี้แหละ แล้วก็หรือว่าหา demand แถวๆบริเวณนี้ เพื่อ follow buy ขึ้นไปได้นะคะ ถ้ามัน break channel ของ downtrend ขึ้นไปได้แบบ สมมติว่ามันมันลงมาแบบแดงๆอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วมันขึ้นไปแบบเขียวๆอ่ะ เออ อันนั้นจะปลอดภัยมากในการ buy ส่วนตัวก็ยังไม่ได้ปิดนะ ตรงประมาณ สี่ห้า ก็ยังถืออยู่นะคะ กันหน้าทุนไว้ ตอนนี้ก็บวก บวกเยอะอยู่มั้ง เดี๋ยวเมย์ขอดูก่อน <coughs> ประมาณ ประมาณ สองพัน กว่าจุดทุกคน ออเดอร์ สองห้าสี่ห้า นะคะ <coughs> ก็สำหรับวันนี้ก็เมย์อาจจะต้องไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้เป็นวันลอยกระทงเนาะ ก็ขอให้พี่ๆพอร์ตฟ้ากำไร take profit นะคะ เยอะๆ ในวันที่ตลาดไม่รู้ว่าจะเป็นใจหรือไม่เป็นใจ แต่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพอร์ตฟ้ากันเยอะๆนะคะ แล้วก็วันนี้เมย์อาจจะต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ